ขาวนะโอ้สีฟ้าฮะสีฟ้านึกว่าน้ำเงินอ้าวสีฟ้ามาดอกแรกครับ มีจองแล้ว one two three โอ้ย มาแล้วครับสีน้ำเงิน ดอกที่สองครับ number two อันนี้ the one three red color ดอกที่สาม number three 一二三ไปช่วย
แม่นเลยอ่ะ
แดงเช่นกันครับมา number four ดอกที่สี่ มวยปีหรือไปใช่ white color สีขาว สุดท้าย หนึ่งสองสามไอ้ยักษ์แม่ แตกครับ5 บาทครับปรบมือด้วยครับ แม่นมากแม่นมากครับคนนี้ครับนะฮะเหมือนกับคนเราครับนะฮะอะไรต้องมีการออกกำลังกายบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูการเล่นบาสเกตบอลนะฮะซึ่งจะให้ช้างทั้งสองฝั่งมาแข่งขันบาสเกตบอลกันใครชู้ตได้เยอะเป็นฝ่ายชนะนะครับลูกบาสเยอะมากเลยนะฮะกรรมการครับเชิญครับและผู้เข้าแข่งขันตอนนี้เรียกมาเลยกันครับสองชื่อปรบมือต้อนรับกันหน่อย สีน้ำเงินครับฝั่งนี้เหยาหมิงและสีแดงครับแคมเบอรี่เอาละครับพร้อม ไหวไม่ไหวเรียกฝั่งสีแดงครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์เอาเสียงปรบมือเชียร์กันหน่อยเร็ว สีม่วงฝั่งนี้ครับเสียงปรบมือมาหน่อยแล้วน้องนักเรียนจ๋าจากโรงเรียนไหนมาจากไหนจังหวัดไหนแล้วเสียงปรบมือเสียงปรบมือแล้ว เอาละฮะดูสิครับว่าใครจะชนะแคมเบอรี่นะครับ4แต้ม2ลูกไปแล้วและก็4แต้มเหมือนกันเอาละฮะใครจะชนะ ใครจะชนะพร้อมแล้วอย่าเพิ่งดิผมตกใจข้างหลังโอ้ เอาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่า โอเค3ลูก6แต้มเป็นแต้มที่8ครับ4ลูกไปแล้วใครจะชนะระหว่างแคมเบอรี่รินและก็เหยาหมิงเหยาหมิงใครก็รู้จักเป็น นักกีฬาบาสเกตบอลของเอเชียเราครับนี่แหละฮะ10แต้มไปแล้วโอ้โหมาดีครับวันนี้รินมาดีครับแล้วก็แต้มที่12ขึ้นมาลงไหมวางแล้วเรียบร้อยชนะแน่แต่ดูก่อนครับเหยาหมิงจะลงหรือเปล่าลงไปแล้วปรบมือหน่อย The winner is คามาริน ขอบคุณมากครับ อีกประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ใครๆก็รู้จักแล้วก็เล่นได้และหลายทีมที่เป็นมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะฮะ soccer ครับ they can play soccer โอเค มาเลยครับอันนี้ลูกบอลนะครับผมนะฮะอย่ามองเป็นลูกนิมิตนะครับ ลูกบอลชัดๆเลยฮะ หนัก1 กิโลครับระวังท่านผู้เกียรติด้านซ้ายมือด้วยแล้วกันนะครับความเร็วถ้าเตะเต็มข้อประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเข้าแล้วก็น็อกได้ปรบมือต้อนรับกันหน่อยครับ Blue team from Chelsea เฟอร์นันโด ตอเรสครับเท่าไหร่นะเมื่อคืน 3-1 ใช่ไหมโอเคครับมาครับแล้วก็ทีมสีแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะค่ำคืนนี้อ่ะ โอเค พร้อม เฟอร์นันโด ตอเรสยิงก่อนยิงด้วยซ้ายไม่เข้าครับ เอาละฮะมาดูครับโรบินฟานเพอร์ซี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้าใครที่เป็นแฟนแมนยูใครที่เป็นแฟนสิงโตน้ำเงินครามเชียร์ได้พร้อม1 2 3โรบินฟานเพอร์ซี่จิ้มขวาเข้าแล้ว สวยยั่วเลย ครั้งที่สอง มาครับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับศูนย์หน้าจากสเปนนะครับหรือสโมสรเชลซี ไม่เข้าครั้งที่สองครับ ไม่ เกิดอะไรขึ้นกับเฟอร์นันโด ตอเรสครับแต่เมื่อคืนเขายิงเข้านะแต่เมื่อคืนเขายิงเข้าด้วยนะครับ เตะไล่โค้ชหรือเปล่าไม่รู้นี่แหละครับดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแล้วกันว่าแล้วโชว์ทีเด็ดจิ้มด้วยเท้าไม่เข้า โอ้โห เล่นสักกระเทือนเลยฮะ มา ร่วงไปไหมร่วงจริงๆเลยครับร่วงจริงๆด้วย หลังจากนี้ พร้อมมาแล้วครั้งนี้ต้องเข้าต้องเข้าเข้าเหมือนกันเข้าข้าง ออกข้างไปครับ เอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้อยู่ที่ 1-0 อยู่ เอาละฮะดูครับโรบิน ฟานเพอร์ซี่ครับจาก ฮอลแลนด์ครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์ one two three จิ้มขวานี่แหละไม่เหลือ 2-0 ครับ 2-0 และก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะเตะช่วงละ4รอบนะครับ4ครั้ง มาครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันเข้าหรือไม่เข้าจะตีไข่แตกหรือไม่นะฮะถ้าเข้าได้มา1เม็ด1เม็ดเห็นวิ่ง speed ต้องมาดีมากครับแล้วก็เฟอร์นันโด ตอเรสยิงโอ้ อ่ะกลับบ้านมานะครับ แล้วก็มาดูครับโรบิน ฟานเพอร์ซี่ครับจะทำเป็น 3-0 หรือไม่ นี่แหละดูครับพละกำลังโอ้ full power ว่าแล้วว่าแล้วเอียงข้างมาแน่นอนจิ้มให้ The winner Robin van Persie from Manchester United ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับจะสั่นหัวทำไมไม่รู้นะฮะเอาละเชิญเลยครับแหมวันนี้มีฝนโปรยปลายมาด้วยวันนี้มีของเข้ามาแล้วขอเรียนเชิญครับตัวแทนจากคณะของคุณธนิสาครับสองท่านครับเชิญเลยครับ